อันนี้ทับอยู่ข้างในค่ะ ไม่ใช่อันนี้ฝา อันนี้วางข้างใน วางอย่างนี้เลย ไม่ใช่ ใช่เหรอครอบมาอย่างนี้เหรอ อ่ะแล้วเอานั้นมาใส่ ยุงกัดปันแล้ว
ยุงเยอะเลย
ครอบนี้ด้วยดิ นี่ไปใช้
เนี่ยแต่แพ้ขนก็ไปแล้วเนี่ย
อืม บ้านเลย
อุ้ยแมงกะบี้ตาย มิลาน
เก็บเมกะบี้
มันต้องมัดอ่ะ
ต้องยกสูงมัน
เอา บมมาอีกรอบได้ไหม เก็บแมงกะบี้เก็บแมงกะบี้ อ่ะ โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์ วันตอนนี้เท่านี้ก่อนนะคะก็ตอนนี้กี่โมงละ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแล้วกินข้าวแล้วก็ ถ้ายังไม่นอนหรือยังไม่อันนี้เดี๋ยว ดึกๆเดี๋ยวมาขอบคุณอีกรอบนะคะก็แบบขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิด แล้วก็ ทุกๆอย่างทุกๆชิ้นแบบ คือมีความหมายหมดเลยค่ะเป็นแบบของขวัญปีนี้เยอะที่สุดในจักรวาลเยอะที่สุดในโลกเลยค่ะ10 วิใจเย็นๆรอก่อนนะคะ <laughs> ใจเย็นรอคือหน้ามันมาก10 วิตอนนี้ไม่น่าจะได้แล้วค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวอาจไปอาบน้ำอะไรเรียบร้อยก่อนนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกๆคำอวยพรแล้วก็ขอให้คำอวยพรทุกๆคำอวยพรย้อนกลับไปถึง คนที่อวยพรมานะคะสำหรับคนไหนที่ส่งหรือไม่ส่งของขวัญวันเกิดแค่คำอวยพรแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็สำหรับคนที่แบบสายเปย์ที่แบบว่าไม่ได้แบบออกตัวอะไรอย่างนี้ก็มีเยอะมากเลยก็
ให้เขาเรียกว่าอะไร ยิ่งให้ขอให้ยิ่งได้นะคะ
ใช่ค่ะยิ่งให้ก็ขอให้คุณยิ่งได้กลับคืนไปนะคะแล้วก็ขอบคุณที่รักเราโดยแบบว่าไม่มีข้อแม้ไม่มีแบบอะไรอ่ะไม่มีแบบคือรักในความที่เป็นเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เห็นว่ามีรายการหนึ่งที่ถือว่าดังมากเลยติดต่อมาก็เดี๋ยวมาคุยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกที <laughs> ก็วันนี้ยังไม่ดีถ้าสมมติไม่อะไรก็เดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้กลับมาไลฟ์อีกทีนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งปิด มันยังไม่นี่ยังไม่ถึงท่อนที่เธอพูดจบเลย เนี่ย
อ๋อเหรอ
อืม